นะครับผมจะยิงขวดน้ำเล็กนะครับด้วยลูกเหล็กแปดมิลนะครับก็ตั้งอยู่ ตรงนั้นนะครับ ระยะประมาณสิบเมตรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะยิง เข้าทะลุหรือเปล่านะครับ นี่นะครับจะยิงขวดน้ำใบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับประมาณสิบเมตรนะครับ มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับสำหรับความแรงของ หนังกระติกที่สั่งจาก ลาซาด้า นะครับ ยิงทะลุสองฝั่งเลยนะครับนี่นะครับ นะครับ ทะลุเลยนะครับ ก็ความแรงก็พอสมควรอยู่นะครับในระยะสิบเมตรนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ หนังกระติกที่สั่งจาก ลาซาด้า เป็นหนังสติ๊กเหล็กนะครับ ก็นะครับตามที่ได้เห็นในคลิปเลยนะครับสำหรับการยิงทดสอบหนังกระติกที่สั่งจาก ลาซาด้า นะครับตัวนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนสายเป็นสีฟ้านะครับคือของเดิมของแถมมาให้ครบนะครับตัวนี้เป็น ลูกเหล็กแปดมิลนะครับที่ผมซื้อมา กล่องละ กล่องหนึ่งสี่สิบบาทนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับก็เดี๋ยวมาให้ชมนะครับส่วนสายยางนะครับผมซื้อมาเส้นหนึ่งสิบกว่าบาทนะครับก็สั่งมาด้วยเหมือนกันนะครับเป็นผมสั่งมาเป็นสีฟ้านะครับ มีห้าเส้นนะครับก็ได้มาครบนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่แถมมาจาก ที่ทางร้านก็แถมมาให้นะครับนี่นะครับก็มีเลเซอร์ด้วยนะครับสามารถติดตั้งได้นะครับ นี่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะครับก็ถอดออกนะครับตัวนี้สายยางมันไม่ค่อยดีนะครับผมได้ถอดแล้วก็เปลี่ยนใหม่มันขาดไปแล้วนะครับ นี่คือเลเซอร์นะครับที่เขาแถมมาให้นะครับดูนะครับนี่นะครับ เลเซอร์นะครับ นี่นะครับ เป็นเลเซอร์สามารถติดได้นะครับก็มีศูนย์เล็งศูนย์ที่ไว้จับกับเลเซอร์นะครับตัวนี้นะครับ ขันเข้าไปในรูนี้ได้เลยนะครับมีประแจเหลี่ยมมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายครับผมถนัดซ้ายนะครับก็เลยไว้ยิงแบบนี้นะครับตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับสำหรับคนที่ถนัดขวาก็สามารถต่อตัวนี้แล้วก็เอามาใส่ด้านบนอีกฝั่งหนึ่งได้แบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งเลเซอร์ได้แบบนี้นะครับใส่ เข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับกัน นะครับมันจะมีน็อตมาให้นะครับ วิธีใส่ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ หนังกระติกที่สั่งมาจาก ลาซาด้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับตัวนี้เป็นเหล็กนะครับซึ่งผมได้ดู อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นมันราคา ร้อยกว่าร้อยไม่ถึงร้อยนะครับน่าจะไม่ถึงร้อยแต่ว่าผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนทันนะครับคือไปดูในรีวิวนะครับที่เขาซื้อมามันจะเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ก็บอกว่าเป็นสเตนเลสนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นสเตนเลสแท้หรือเปล่านะครับ ใส่เลเซอร์ดูนะครับ ตัวนี้ถ้าใส่ เลเซอร์ไว้บนก็ได้หรือไว้ล่างก็ได้แล้วแต่ความถนัดของ แต่ละคนยิงนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเกะกะนะครับผมว่า ตัวนี้สายยางนะครับมันค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับผมไม่รู้ตอนแรกว่ามัน สายยางจะยาวเท่าไหร่นะครับนี่ครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมยิงด้านซ้ายนะครับก็ไว้ลูกน้ำด้านบนนะครับมี มีส่วนเล็งอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้ก็เล็งได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเลเซอร์นะครับ บิดออกไปแล้วก็จะมีไฟออกมานะครับ นี่ครับ สายยางมันอ่อนนะครับมันอ่อนแต่ว่าก็ดีของสายยางอ่อนก็คือเวลาเรายิงนะครับเวลาเราง้างนะครับมันจะมันจะทำให้มือเรานิ่งนะครับเล็งได้ง่ายกว่ายางที่แข็งนะครับเพราะว่าถ้ายางแข็งเวลาเราเวลาเราง้างนะครับเวลาเราง้างเล็งนะครับมือจะสั่นนะครับ ก็ช่วยได้เลยแต่ว่าในระยะสิบเมตรในระยะสิบเมตรนะครับ ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันยืดได้ยาวนะครับซึ่งมันมีผลนะครับสายอ่อนก็จริงแต่ระยะยางยืดยาวนะครับสามารถส่งลูกได้ไปไปได้ไกลและก็แรงกว่าสายยางที่แข็งและสั้นนะครับก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาลอง เปรียบเทียบกันดูนะครับสำหรับปืนหนังสติ๊กกับตัวนี้หนังสติ๊กตัวนี้นะครับ ก็เราติดตามชมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ กำลังมองหาอยู่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความแรงแล้วก็คลิปของแถมเขาให้มา ก็ครบตามที่เขาระบุนะครับ ประกอบง่ายยิงง่ายพกพาง่ายนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วเดี๋ยวเจอในคลิปวิดีโอหน้าครับ